สวัสดี วันนี้วันที่ 20 เฮ้ย วันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ก็มาบันทึกเทปเป็นเทปที่ 2 หรือว่า EP ที่ 2 ที่สัญญาว่าจะมาทำ EP story family ครับผม <laughs> แต่หายไปประมาณ 4-5 เดือน ก็มีเรื่องให้ปวดใจอยู่ประมาณ 2 เรื่อง เพราะว่าวันที่ 21 ตุลายายก็มาเสีย เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ที่เราเสียยายไปเลยดีกว่า เริ่มแรกมันน่าจะก่อนหน้าวันที่ 21 อะ ยายปวดท้องนั่นแหละ ใช่ไหม ยายปวดท้องนี่แหละ แล้วทีเนี้ยแล้วก็ตัวร้อน ตอนแรกก็ว่ากะว่าจะให้ยายกินยา กินยาก็กะว่าจะหาย แต่ก็ดูท่าไม่ดี ก็พาหงไปพายายไปหาหมอที่โรงพยาบาลพานทอง โรงพยาบาลพานทองเสร็จไปอาการยายก็หนัก ทางพานทองก็ส่งไปที่โรงพยาบาลชลบุรี พอโรงพยาบาลชลบุรีหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นอะไรนะหง เป็นมะเร็งใช่ไหม เป็นมะเร็งในถุงน้ำดี
นิ่ว
เป็นนิ่วในถุงน้ำดี ต้องเข้าผ่าตัดด่วน ซึ่งคืนนั้นก็อีกวันหนึ่งยายก็ผ่าตัด เสร็จปั๊บก็ออกมาพักฟื้น ก็ไม่มีใครที่จะคิดว่ายายจะเป็นหนักขนาดนั้น พอแต่ 2-3 วันมายายก็อาการทรุด หมอก็นำเข้าห้อง ICU รอบที่ 2 พบว่าเป็นมะเร็งในท่อน้ำดี เป็นเนื้อร้ายในท่อน้ำดีอีก คือมันลาม จากนั้นมายายก็ทรุดหนัก ก็อาการก็หนักเลยแหละ ก็ผลัดกันไปเฝ้า ก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนหรอกวันนั้น ช่วงนั้นน้าไก่ก็ไปเฝ้าเราก็ไปเฝ้า ผลัดกัน ก็ไม่มีใครได้หลับได้นอน จากนั้นมาก็ อาการหนัก อีกสักพักไม่สบาย ประมาณวันที่3นี่แหละไม่สบายตัวร้อนเป็นไข้หมอไปตรวจบอกว่าเป็นโควิด ซึ่งเป็นโควิดเนี่ยปกติแล้วเขาจะไม่ให้คนไปเฝ้าไปอะไรใช่ไหมแต่อันนี้เขาให้คนไปเฝ้าไปอะไรได้ เราก็แปลกใจทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไร พอแต่เป็นโควิดยายก็ทรุดหนัก กินข้าวไม่ได้กลืนน้ำลายไม่ได้ก็ร่างกายก็เริ่มซูบผอม จากนั้นมาก็พากันตัดสินใจให้ยายเข้าไปอยู่ในห้องพิเศษ ซึ่งในห้องพิเศษนั้นเขาให้ยายย้ายไปจากนั้น เพื่อเราจะเฝ้าเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลชลบุรีไม่ให้เราเฝ้า ตอนช่วงกลางคืนยายก็ทำอะไรไม่ได้ขยับตัวอะไรไม่ได้ถ่มน้ำลายก็ถ่มไม่ได้ เราก็สงสารยายเราจะเฝ้ายายตอนกลางคืน จากนั้นมาโรงพยาบาลชลบุรีก็ส่งไปที่ยายไปที่โรงพยาบาลพานทอง จากนั้นมายายก็อาการทรุดหนักก็ประมาณวันที่ 21 ตุลา
대체 이게 어찌된 일입니까?
หมอก็บอกว่ายายอาการทรุดหนัก บอกให้ญาติทำใจ แล้วเราก็ปรึกษากันว่าถ้ายายทรุดหนักแล้วเราจะไม่ยอมให้ยายโดนเจาะปอด เพราะว่ากลัวยายเจ็บ ก็มีแมวไรเป็นคนดู เพราะว่ายายติดโควิดเขาบอก จากนั้นมาเราก็กลับมาบ้านเราก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คิดว่าเดี๋ยวยายก็หาย แล้วก็ตื่นตอนช่วงเย็น แม่ก็โทรมาบอกว่ายายอาการหนักแล้ว ให้พากันไปดูยาย แต่หมอห้าม ไม่ให้ไปดูยายเราก็ นอนไม่ได้นอนหรอกคืนนั้นน่ะ เหมือนนอนรอ แล้ววันนั้นเราก็นั่งสวดมนต์นั่งทำสมาธิเราก็ แบบ ไม่มีทาง ที่จะช่วยอะไรเราก็ช่วยให้กำลังใจด้วยการ นั่งสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิได้ประมาณสัก2 ชั่วโมง
누군가 치저로 연인도
มันก็มีเรื่องแปลก เราก็ได้เอ่ยขึ้นว่า
아이한테 이런 짓을.
ถ้ายายยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ยายหายป่วยหาย จากการป่วยนี้ แต่ถ้ายายหมดเวรแล้ว หรือว่า อยู่ได้เพราะเจ้ากรรมนายเวร ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ แล้วก็สาธุ เมียเราหงมันก็ด่าเราว่า ไปพูดอย่างนี้ทำไมอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ ล้มตัวลงนอนฟ้าก็ผ่าฟ้าร้องแล้วตั้ม สนั่นบ้านเลย ฝนก็ตกหนัก ฝนตกแป๊บหนึ่ง แม่ก็โทรมาว่า ยายไม่ไหวแล้ว แต่ก็หมอไม่ให้ไปเฝ้า ช่วงประมาณตี 4แม่โทรมาบอกว่า เราเสียยายไปแล้ว เราก็ไม่มีใครตั้งตัว ตื่นเช้ามาเราก็พากันไป ดูยาย ไปแบบ ยังงงๆ ไปแบบงงๆแล้วหมอก็ไม่ให้ดู หน้าเป็นครั้งสุดท้าย เพราะยายเขาบอกว่ายายติดโควิด จะไม่ให้เราเอาศพยายไป เผาที่บ้าน คุยไปคุยมา เราก็ไม่ยอมเราจนได้ จนได้ศพยายไปที่บ้านเราก็ไปรับศพยาย ตอนแรกว่าไม่มีรถไปรับ ก็ติดต่อรถ มูลนิธิ ของ มูลนิธิขององค์ ปู่ ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเขาเป็นคนนับถือองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเขาก็จะตั้งมูลนิธิขึ้นมา ก็ ไปนำศพ ออกจากห้อง ศาลหน้า ที่รับศพก็มี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เราก็ไปทำพิธีขอเปิดทางให้ยายได้กลับบ้าน ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะได้ไปยังไงแล้ว ของก็ไม่ได้เก็บ เราก็ให้บอกให้หงมาเก็บเสื้อผ้าไปเพราะว่าเราจะตัดสินใจไป กับยาย
그리 말씀하시지 않습니까? 꼭 비밀을 지켜야 한다고.
ก็นั่งไปเป็นเพื่อนยายนี่แหละ ก็ไปถึง บ้าน ก็จัดสวดศพสวดอะไรกันเสร็จ ก็ไม่มีใครคิดใครฝัน อันนี้ก็เป็นระยะเวลา ร้านนี้กี่เดือนแล้ว จาก น่าจะ 3-4 เดือนแล้ว
5 เดือน
ถึง 5 เดือนแล้วจะครบ เดือนนี้จะครบ ก็ทำบุญ100 วันของยาย ก็เลย ทำใจมา อัดไว้ก่อน ช่วงยาย เสียแล้วก็ไม่มีใครทำใจได้ เพราะว่า มันก็ไม่มีใครรู้ว่า ยายจะจากไปไง แล้วทีนี้ก็เราก็กลับมาบ้านเราก็เคว้ง ก็ ไม่มีอะไรมากก็อยากจะบอกเลยว่า ช่วงเวลานี้เรา เสียยายไปแล้ว แต่คนอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปแหละ ก็ขอให้ ไม่รู้ว่าเราจะเปิดดูคลิปนี้ตอนไหนตอนอายุ 60 หรือเปล่า เราก็อยากให้รู้ไว้ว่าเราผ่านอะไรมาเยอะ ตอนนี้เราอายุ 33 ปีทั้งสองคน เจอเรื่องราวอะไรมาเยอะ
이는 결코 가벼운
แล้วเราก็เสียพ่อไปอีก
겨우 소감록을 갖고 싶다는 이유. 마치 세자의
ภายใน 5 เดือนเสียทั้งสองคน
지금 나라의 국본을 흔들고 종사를 어지럽히는
มันทำใจยาก มันก็ทำใจยาก แต่เราก็ได้แต่ทำบุญ ส่งกำลังใจไปให้
그래 맞소.
เราเชื่อว่า
이는 또한 실수가 아니고
การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง
세자가 연잉군한테 준 것이니 말이야.
ก็เราก็น่า
아시겠소?
เขาก็จากโลกนี้ไป เขาก็ไปเกิดอีกโลกหนึ่ง
이 서책은 연잉군한테 돌아주었다 했소.
เราก็เชื่อว่าอย่างนั้น เราก็ได้แต่ส่งบุญ
그런데도 이 일은 연잉군이 세자의
ด้วยความ
것이냐 돌아갈 작정이었나
กตัญญู ไม่เคยลืมพระคุณ ก็อยากให้เราที่ย้อนดูตัวเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะ เราก็อยากให้รู้ว่าเราผ่านเรื่องราวมาเยอะมาก ในวัยอายุ 33 ปี
숙인 최씨를
ทั้งสองคน
내면고 저 일품 빙에 통한다는 규칙.
วันนี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย